สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าของวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างกันจ้ะ เปิดประตูก่อน โอ้ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง บ่หนาวจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ จัดกระเป๋าอันเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ โรบอทก็ทำงานตัดหญ้าแต่เช้าแล้วตั๊วนี่แหม ชาร์จแบตเรียบร้อย โอ้ เพิ่นเข้างานทำงานเพิ่น <coughs> สิได้กลับประเทศไทยแล้ว เดือนธันวาจั่งสิได้มาใหม่พี่น้องจ้า เดือนธันวาคม จั่งสิได้มาอันเมรี่คริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านไปหาเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยก่อนพี่น้องเอ้ย มาอยู่อันสวีเดนก็คิดฮอดอันมัน คิดฮอดอ้อยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บักเขือเคียก็สะมางามโพดแท้ อันเปิดประตูมายามใดนั่นอ่อนซ้อนแต่หมากเขือเคียพี่น้องละเบิ่งหน่วย ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลย เบิ่ง ตะไคร้อันว่ามันสิตายพี่น้อง เกิดอยู่ตั๊วล่ะ นี่ ต้นนี้เกิดอยู่ แต่ว่าต้นนี้นี่บ่แน่ใจจ้านี่ ก็อาจสิเกิดคือกันพี่น้อง แต่ว่ามันสิทนอันหิมะบ่ นี่ ตะไคร้เนี่ย คันแม่นหิมะลง หน้าหนาวลงนี่ ตะไคร้มันสิทนต่อความเย็นบ่เด้อ สิท่าเบิ่งพี่น้อง กลับมาอีกเดือนธันวานี่มันสิตายบ่หั้นเด้ ต้นอันนี้ก็สิเป็นพุ่มใหญ่แล้วนี่ คันบ่กินพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวบ่เย็น พอดีเลยจ้ะ อากาศดี แต่ว่าบ่รู้ว่าเดนมาร์กอากาศสิเป็นจั่งใดเด้อ เพราะว่าอันพ่อใหญ่สิขับรถไปส่งอยู่สนามบินเดนมาร์กเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพ่อใหญ่ก็สิได้กลับมาสวีเดนเนาะพี่น้อง ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีพี่น้อง ถึงอันสนามบินเดนมาร์กเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดน้อบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มีแดดมีฝนบ่ เป็นจั่งใด ป๊าด หมากแอปเปิลต้นนั้นก็สะมาดกคักแท้ละ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมากแอปเปิล ป๊าดโธ่ เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย มาเอาไปกินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เทิงหมากอันบลูเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ ดอกไม้ก็พอดอกไม้ หมากไม้บ้านเขาเจ้าอันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง อันหน่วยสีดำแหม แบล็คเบอร์รี่กับอันราสเบอร์รี่นะ ขึ้นโคกไปหาเก็บเห็ด มีตั้งแต่แบล็คเบอร์รี่พี่น้อง เต็มโคกอยู่ เก็บกินว่าซั่น จนว่าปากดำเบิดพี่น้อง <laughs> หน่วยสีดำแหม <laughs> แต่ว่าก็หวานอยู่ รสชาติดีอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขอตัวไปสนามบินประเทศเดนมาร์กแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า